ต่อมานะครับเป็นภาควิชาวิศวกรรมเครื่องมือวัดและอิเล็กทรอนิกส์นะครับขอเชิญดร.วงศกร วงศาโรจน์นะครับเป็นอาจารย์ประจำภาควิชานะครับเดี๋ยวไปพบกับอาจารย์กันเลยครับสวัสดีครับอาจารย์
ก่อนอื่นนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมชื่อวงศกรสาโรจน์นะครับ ขอสวัสดีอาจารย์นะครับ และนักเรียนทุกท่านนะครับ วันนี้ครับผมก็คือ ทางผมนะครับเป็นตัวแทนของภาควิชานะครับผมวิศวกรรมเครื่องมือวัดและอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จะมาแนะแนวนะครับในส่วนของหลักสูตรแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับทางของภาควิชานะครับ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับผมก็คือในอุตสาหกรรมนะครับผมที่เกิดขึ้นภายในประเทศไทยหรือภายในต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการขุดเจาะน้ำมันนะครับผมอุตสาหกรรมการผลิตไฟฟ้านะครับผมอุตสาหกรรมปิโตรเคมี อุตสาหกรรมผลิตเยื่อและกระดาษนะครับ อุตสาหกรรมมาการผลิตซีเมนต์นะครับผมอุตสาหกรรมมาการต่อรถยนต์นะครับรวมไปถึงอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ โรงงานอุตสาหกรรมเหล่านี้ผมปฏิบัติการเพื่อตอบสนองความต้องการของทุกภาคส่วนนะครับผมและมันเติบโตอย่าง ตลอดเวลานะครับ ความคาดหวังของอุตสาหกรรมนะครับ ก็อย่างแรกเลยครับผมคือผลผลิตนะครับ ต้องเพียงพอกับผู้บริโภคครับผม ผลผลิตต้องมีคุณภาพสูงนะครับ ความปลอดภัยและการป้องกันอุบัติภัยจะต้องรัดกุมนะครับ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับผม แล้วเทคโนโลยีอะไรครับผมที่จะมาตอบโจทย์เรื่องต่างๆ เหล่านี้ครับผม แน่นอนครับผมส่วนหนึ่งที่สำคัญก็เป็นในส่วนของเทคโนโลยีทางไฟฟ้าอุตสาหกรรมนะครับผม ในเรื่องของพลังงานนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเครื่องมือวัดและระบบอัตโนมัตินะครับผมที่อยู่ในอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้ผมเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้อุตสาหกรรมครับผม เดินทางไปสู่เป้าหมายที่วางไว้นะครับ ก็พูดถึงก็คือถือว่าเป็นสิ่งที่เป็น high demand จากอุตสาหกรรมนะครับ ฉะนั้นภาควิชาของเรานะครับผมจึงมีจุดมุ่งหมายว่าเราจะผลิตวิศวกรนะครับผมที่ ตอบสนองกับความต้องการเหล่านี้นะครับผมแล้วก็มีการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับผมแล้วก็บริการเทคโนโลยีสู่ภาคอุตสาหกรรมและสังคมนะครับผม ก็ในส่วนของ หลักสูตรนะครับ ของภาค ของสาขาที่เกี่ยวข้องภายในส่วนของภาควิชาผมถ้าเราเอาอุตสาหกรรมเป็นหลักนะครับผมก็แน่นอนครับส่วนแรกคือส่วนของเครื่องมือวัดและระบบอัตโนมัติครับผมหรือว่า Instrumentation and Automation นะครับผมซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะครับผมที่ขับเคลื่อนทำให้อุตสาหกรรมเหล่านี้นะครับผมมีการขับเคลื่อนเป็นไปอย่างอัตโนมัติแล้วแม่นยำนะครับ ก็นะครับอันนี้คือตัวอย่างครับผมอันนี้คือส่วนหนึ่งในส่วนของระบบอัตโนมัติที่อยู่ในอุตสาหกรรมนะครับอันนี้คือเป็นระบบควบคุมนะครับผมระดับน้ำที่อยู่ภายในถังนะครับก็จะมีตัวการทำการวัดนะครับผมและส่งค่าให้ตัวควบคุมตัวควบคุมทำการประมวลผลแล้วก็ส่งมาให้กับตัวขับเคลื่อนหน้างานเพื่อทำการปรับเปลี่ยนกระบวนการทำให้ค่าระดับน้ำนั้นเป็นตามที่กระบวนการต้องการเป็นตามที่กระบวนการต้องการนะครับผมซึ่งแล้วจากนั้นเนี่ยก็คือค่าต่างๆที่เกิดขึ้นตรงหน้างานทั้งหมดจะถูกนะครับเขียนโปรแกรมแล้วเอาไปแสดงผลที่บนจอคอมพิวเตอร์โดยทั้งหมดนะครับก็ กระบวนการเหล่านี้จะเกิดขึ้นทุกๆอุตสาหกรรมไม่ว่าเป็นโรงปิโตรเคมีหรือนะครับโรงกระดาษโรงเหล็กโรงปูนนะครับผมจะเกิดขึ้นหมดนะครับ ทั้งนั้นภาควิชาก็เลยนะครับผมสร้างหลักสูตรมาหลักสูตรแรกก็คือ Instrumentation and Automation Engineering นะครับผมหรือว่าวิศวกรรมเครื่องมือวัดและอัตโนมัตินะครับผมซึ่งได้วุฒิเป็นวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตนะครับก็หลักสูตรนะผมเรานะครับผมอ้างอิงตามมาตรฐานระดับโลกอย่างเช่น ISA นะครับผม IEC แล้วก็ Fieldbus Technology นะครับ ก็อันนี้คือเป็นภาพบรรยากาศการเรียนของเรานะครับผมในห้องปฏิบัติการนะครับ ส่วนที่2ครับผมในส่วนของไฟฟ้าอุตสาหกรรมและพลังงานก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่สำคัญที่ทำการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้วยเช่นกันนะครับผม ฉะนั้นนะผมอันนี้เป็นตัวอย่างครับผมในระบบการผลิตไฟฟ้าหรือโรงต้นกำลังนะครับคือแน่นอนครับระบบไฟฟ้าแล้วระบบการจัดการพลังงานเนี่ยถือว่ามีเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้การ ผลิตพลังงานครับผมเป็นไปตามประสิทธิภาพที่ตั้งไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักสูตรที่2นะครับผมที่อยู่ในภาควิชาก็คือเป็นหลักสูตรในส่วนของหลักสูตรวิศวกรรมไฟฟ้าอุตสาหกรรมและพลังงานนะครับผมหรือชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Industrial Electrical and Energy Engineering นะครับผมซึ่งให้วุฒิวสบเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศของการเรียนที่อยู่นะครับภายในหลักสูตรนะครับก็พอต่อมานะครับผมก็เป็นในส่วนของนะครับรายละเอียดนะครับผมของหลักสูตรที่เราเปิดครับผมหลักสูตรแรกก็คือวิศวกรรมเครื่องมือวัดและอัตโนมัตินะครับผมก็คือมีหลักสูตร4 ปีนะครับผมเราจัดทำการเรียนการสอนที่มจพ.ปราจีนบุรีนะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับถึงเรียนที่ปราจีนบุรีนะครับผม ในส่วนของคณาจารย์ที่สอนก็ยังเป็นชุดเดียวกันแล้วผมบอกว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่อยู่ที่นั่นนะครับผมราคาไม่ต่ำรวมกันนะครับผมไม่ต่ำกว่า10 ล้านแน่นอนแล้วก็มีระบบที่เขาเรียกว่าเป็น Industrial Full Automation เลยนะครับผมซึ่งจะทำการรับนักศึกษานะครับผมที่จบจากชั้นระดับมัธยมศึกษาครับตอนปลายทางด้านสายวิทย์คณิตนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ วุฒิปชผมในส่วนของช่างอุตสาหกรรมเช่นเครื่องมือวัดไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม แล้วเราก็มีหลักสูตร3 ปีครับผมเปิดที่มจพ.กรุงเทพนะครับผมก็รับนักศึกษาที่จบจากในระดับปสนะครับผมสาขาเครื่องมือวัดไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์มาเรียนนะครับ ส่วนสาขาที่ 2 คือสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าอุตสาหกรรมและพลังงานนะครับผมก็เปิดหลักสูตร 4 ปีนะครับผมที่มจพ.กรุงเทพนะครับผมก็รับนักศึกษาที่จบในนะครับวุฒิปชนะครับผมในสาขาไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์แมคคาทรอนิกส์หรือสาขาที่เกี่ยวข้องนะครับผม ต่อมานะครับผม ในส่วนของเราก็มีในส่วนของการเรียนการสอนในส่วนของปริญญาโทด้วยครับผมซึ่งเป็นหลักสูตรที่ชื่อว่าวิศวกรรมอัตโนมัตินะครับผมซึ่งเรียนที่มจพ.กรุงเทพนะครับ ก็อันนี้คือเป็นในเรื่องของ period การรับเข้านะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับผมก็ติดต่อทาง QR code ตัวนี้เลยครับผมสามารถแคปหน้าจอแล้วก็ติดต่อทาง Facebook Link ได้เลยนะครับ ต่อมาครับผมอันนี้คือเป็นห้องแลบที่เราใช้ในการเรียนนะครับผมเรามีแลบ ในส่วนแรกคือเป็นแลบพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เป็นไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์แลบเครื่องมือวัดนะครับผมจนกระทั่งถึงเป็นนะครับผมเป็นห้องปฏิบัติการที่เป็นเฉพาะทางอย่างเช่นแลบ PLC นะครับผมแลบการสอบเทียบเครื่องมือวัดนะครับผมแลบหุ่นยนต์นะครับผมรวมถึงแลบที่เป็นการจำลองการควบคุมกระบวนการในอุตสาหกรรมที่เป็นเสมือนจริงครับผม แล้วก็ในส่วนของฝ้าของไฟฟ้าและพลังงานแล้วก็มีแลบในส่วนของนะครับผมแลบมา Energy System นะครับผมหรือว่าเป็นlab machine ซึ่งจริงๆแล้วมีมากกว่านี้ครับผมแต่ว่าเรายกมาให้ดูได้เท่านี้นะครับซึ่งนะครับจุดเด่นของแลบเราคือนะครับอุปกรณ์ที่เราใช้ครับผม80%เป็น Industrial Grade คือเป็นอุปกรณ์ยี่ห้อเดียวกับที่อุตสาหกรรมใช้นะครับ อันนี้เป็นในส่วนเพิ่มเติมในส่วนของแลบของเรานะครับผม ถ้าถามว่าเราเป็น Industrial Automation ด้วยนะครับผมแน่นอนครับผมเด็กที่เรียนกับเราผมจะได้เรียนกับ ระบบควบคุมที่ชื่อว่า PLC หรือ Programmable Logic Controller ครับผมเรามี Programmable Logic Controller หรือว่า PLC นะให้เล่นประมาณ 100 ตัวครับผม โดยประกอบไปด้วย 5 แบรนด์นั่นคือ Mitsubishi Siemens Omron Schneider Rockwell Automation ครับผม ในส่วนของระบบควบคุมที่เป็นระบบใหญ่ที่ใช้ในส่วนของโรงกลั่นน้ำมันนะครับผมหรือแท่นขุดเจาะน้ำมัน หรือว่าเป็นในส่วนของปิโตรเคมีหรือโรงไฟฟ้าก็ตามนะครับเรามีนะครับผม lab ที่เป็นชื่อว่า Distributed Control System ซึ่งเป็นระบบ control ที่ใช้ในพวกอุตสาหกรรมเหล่านี้ผมซึ่งมีมูลค่ามากกว่า 1 ล้านบาทนะครับเรามีอยู่2 System แล้วปีหน้าเราจะลงอีก3 System นะครับผมซึ่งในนี้เรามีอยู่คือเป็นยี่ห้อของ ABB แล้วก็ Yokogawa นะครับซึ่งบัณฑิตของเราเนี่ยสามารถทำงานกับระบบควบคุมได้อย่างน้อย 5 ยี่ห้ออย่างแน่นอน แล้วพร้อมนะครับเพื่อว่าคือแกะซองฉีกห่อเติมน้ำร้อนแล้วก็ทำงานได้เลยนะครับ คราวนี้ต่อมาครับผมเราไม่ได้เรียนแต่ในห้องเรียนนะครับผมเราเรียนนอกห้องเรียนด้วยอย่างเช่น เราเชิญนะครับผมบุคลากรทางอุตสาหกรรมครับมาบรรยายนะครับผมถึง การทำงานจริงแล้วก็ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ในส่วนของเราเองเราก็มีการไปเยี่ยมชมโรงงานอุตสาหกรรมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้านะครับผมโรงปิโตรเคมีนะครับผมหรือว่าโรงกระดาษหรืออุตสาหกรรมอื่นๆนะครับ ต่อมาครับผม นักศึกษาของเราก็ต้องมีการฝึกงานนะครับผมฉะนั้น ในส่วนของนักเรียนเราเนี่ยก็ได้ไปฝึกงานกับในนะครับกลุ่มอุตสาหกรรมครับผมที่อยู่ใน ประเทศไทยครับไม่ว่าจะเป็น อุตสาหกรรมโรงไฟฟ้า อุตสาหกรรมโรงปิโตรเคมีและอื่นๆนะครับ ต่อมาผมเรามีความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยต่างประเทศด้วยผมฉะนั้นนะครับผมนักศึกษาของเราเนี่ยจะได้มีการนะครับผมทำวิจัยคิดทดลองนะที่เป็นเทคโนโลยีนะครับผมที่ นะครับที่มาจากทางต่างประเทศด้วยนะครับ นั้นจบไปนะครับผมนักศึกษาของเราเนี่ยนะครับผมจบไปส่วนใหญ่ก็จะทำงานในบริษัทเหล่านี้ผมไม่ว่าจะเป็นปตท.นะครับผมเครือปูนซีเมนต์ไทยนะครับไทยออยล์นะครับผม Double A นะครับหรือว่าเครือ CP นะครับผมหรือจะเป็นภาครัฐอย่างเช่นการประปาส่วนภูมิภาคนะครับผมในตำแหน่งก็แยกไปแต่ละสาขาผมถ้าเป็นสาขาวิศวกรรมเครื่องมือวัดและอัตโนมัติก็จะเป็น Automation Engineer Instrumentation Engineer ผม Control System Engineer ถ้าเป็นสาขาไฟฟ้าอุตสาหกรรมและพลังงานก็จะเป็นในส่วนของ Electrical Engineer นะครับผม Performance Engineer ครับเป็นต้นนะครับ ก็นี่คือเป็นนะครับในส่วนของศิษย์เก่าเราที่จบไปนะครับก็ไปทำงานในทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นเอกชนนะครับผมภาครัฐหรือว่าประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับ ดังนั้นมาเรียนกับเราก็ไม่ได้มาเรียนอย่างเดียวครับผมเราก็มีกิจกรรมให้คุณทำไม่ว่าจะเรียนที่ปาจีนหรือที่กรุงเทพก็ตามครับเราก็มีการกีฬานะครับผมสันทนาการนะครับพัฒนาสังคมเราก็มีโครงการนายช่างสัญจรนะครับผมซึ่งเราจะนะครับไปทำการพัฒนาสังคมอย่างเช่นไปซ่อมโรงเรียนนะครับไป พัฒนาโรงเรียนหรือว่าไป นะครับไปเยี่ยมนะครับในส่วนของประชาชนที่เดือดร้อนแล้วก็ทำการ สร้างสิ่งต่างๆหรือสิ่งปลูกสร้างของที่จำเป็นกับพวกเขานะครับ สุดท้ายเป็นในส่วนของการแข่งขันทางวิชาการครับผมเราก็มีการแข่งขันอย่างต่อเนื่องนะครับ ต่อมาครับผมอันนี้คือเราไม่ได้ ในอีกส่วนนึงครับผมเป็นในส่วนของการที่ว่าภาควิชานะครับก็มีการผลิตนะครับงานวิจัยแล้วก็งานนวัตกรรมสู่สังคมนะครับผมอย่างเช่นเป็นหุ่นยนต์ตรวจจับความหนาถังโดยคลื่นอัลตราโซนิกที่เราทำงานวิจัยร่วมกับทางปตท.ครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของหุ่นยนต์เพื่องานสาธารณสุขนะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของหุ่นยนต์ด้านของงานเกษตรกรรมนะครับและสุดท้ายก็เป็นงานวิจัยนะครับความร่วมมือกับสถาบันเทคโนโลยีแห่งโตเกียวครับผมอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราหยิบยกขึ้นมานะครับ สุดท้ายคือครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเรานะครับผมถ้าเกิดน้องๆที่สนใจที่จะเรียนจบไปและทำงานด้านนี้หรือทำงานวิจัยด้านนี้นะครับผมขอบพระคุณมากครับผม
ก็ขอขอบคุณนะครับ ดร.วงศกร วงศาโรจน์นะครับ ที่มาให้ความรู้นะครับเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับวิศวกรรมเครื่องมือวัดและอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เป็นภาควิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์นะครับ ขอเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นพดล วิวัชโก